เฮ้ยทำไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ให้รัก
ทำไรอ่ะ
จะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
โอ้โห เฮ้ย ไอ้ล้นทำไรอ่ะไอ้ล้น
รักเธอ
เฮ้ยเกินเกินไปแล้วเนี่ยทำไรเนี่ย โลเพโลเพ ทำไรเนี่ย
เฮ้ย
เกินไปแล้วนะ เออ
<chuckles>
เฮ้ย นี่นี่
เอ้ยเอ้ยจะโพสกับพี่เหรอ
ผมไม่ได้อะไรวะ พลากกูเยอะ เฮ้ยเกิน
<chuckles>
อันนี้แฟนเราเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโลเพ เฮ้ยเกิน อ๋ออีนั่นเดินอีนั่นเดินออกไปแล้วฟรอยวัตถุฟัก เฮ้ยเฮ้ยมหาวิทยาลัยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไหน
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
น้องๆเฮ้ย
สุดยอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคนจีนน่ะนักเรียนแลกเปลี่ยนน่ะน้องเออรู้จักเปล่าเออ
ใช่ครับใช่ครับ ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย น่าจะไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดไงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย คนตรวจหายไปไหนวะไอ้สัตว์
<chuckles> นี่ก็ตัว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเพิ่งมา standby เมื่อกี้เดี๋ยว
<chuckles>
ไม่ไม่ตรวจเหี้ยอะไรผ่านเลย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยนักศึกษานักศึกษาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เออมันเดินไปอ่ะช่างแม่งเข้ามหาวิทยาลัยก่อนดีกว่า
เฮ้ยเราเข้าใหม่เข้าใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่เสือติดไง
เออนี่นี่นี่
ว้าวเฮ้ยมีป่าเยอะ
เฮ้ย
ว้าว
ผ่านเลยเฮ้ยเอาเดินสาวเดินผ่านอ่ะอุ้ยมหาวิทยาลัยเออ
จริง
แบบคนไทยเนี่ยอู้ทำมาดีเนี่ยเออ
จริงช่วยนะ
เออจริงเออแบบไทยเออ
ยิง ไม่ไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเฮ้ยเฮ้ยมีไกด์ด้วยว่ะเจ็ดแป้
ไก่น้ำตาล
ก็เท่ชุดนักเรียน
เฮ้ย ช่าง
เด็กช่าง เด็กช่างเด็กช่าง
เด็กช่าง
เด็กช่างรักจริง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก้มหน้าทำไมวะเฮ้ยไหวรุ่นพี่ดิเฮ้ย ไหวดิเฮ้ย
เฮ้ยขอตั้งเอ้ยขอตั้งหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขอตั้งหน่อยครับ
เฮ้ยเอาเอาตังค์มาดิเฮ้ย
Why you bully me?
ไอ้เยี่ยมไปวะเยี่ยมไปวะ ปีห้าโอ้ขอโทษครับพี่
เอ้ย เฮ้ยดีดีดี
ผมจะปีหกแล้ว เขาให้ผมอยู่ อยู่จนแก่เลยอยู่เลย
จริง
เฮ้ยได้ครับจัน อยู่ บางไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ไหนไหนไหน
เฮ้ยนักเรียนเต็มไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไหนจะเปลี่ยนอะไรจะเปลี่ยน
ทำไมมันเดินแหลกๆวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
เฮ้ยห้องหนึ่ง
เฮ้ย
ชั้นหนึ่งไอ้เหี้ยโล่งโล่ง เฮ้ยไอ้บอลเอ้ยหมวก มุ้ยหมวก
เฮ้ยแอดมินเฮ้ย
แอดมินเหรอ
แอดมิน นี่แอดมินเนี่ยชอบปากสีแดงเนี่ยดูดิ
Are you? I bet he's not recording.
ไหนวะเหี้ย
Are you recording, Crickshaw?
เนี่ยดูข้างบนดิพี่มันต้องดูดิมันเขียนว่าสีแดงอ่ะเดี๋ยวเขียนว่าแอดมินอ่ะ
เฮ้ยไหนวะ
เอ้ยแอดมินเฉยแล้วป้องโปรโมทแบบเขาแล้ว
ไหนวะ
ใช่ปะ
อ๋อเนี่ยไอ้รูปไอ้ กลมๆอะไรเนี่ย
ไม่ L I V E เนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิร์ดแคร์ดิแก๊งนี้มันอีโมดนี้ตลอด
โอ้ช่างแม่งไม่ชน
เออจริง
ไปดีกว่าโชว์เปิดชมดีกว่าเฮ้ยลูกพี่อือ
เออ เออนี่ มานี่ นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยกระโดดลงจากตึกชั้นสองไอ้เหี้ย มันเล็กแดกหัว ไอ้ลูวี่ไปก่อนลูวี่เฮ้ยลูวี่เจ้าวัดเหรอพี่เฮ้ยมีวัดดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่วัดดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่มีวัด
มันดูมัน เฮ้ย ชาติกันพี่องชาติ
โอ้เชี่ยบอลหาย บอลหายเอ้ย
เออพี่ชาติตานี่นี่นี่เดินเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยมีสนามฟุตบอลเว้ยเฮีย
เฮ้ยเตะมันเตะมัน
เฮ้ยยัดเค โอ้ว้าว ตัวเฮีย
เฮ้ยฮะ
ตัวเฮียมันเดินอยู่ตรงนั้นวะ
เฮ้ย เฮ้ยเราพี่ผู้หญิงเราสู้ผู้หญิงได้พี่มามาเราแย่งผู้หญิงนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งดิเฮ้ย
แย่งแย่งแย่ง
โง่จริงโง่จริงโง่จริง
แย่ง จริงจริง
เอาละครับตอนนี้เอาละตอนนี้ มันจะแย่งบอลยังไงวะ
ก็ชนเฉยอ่ะ
มันก็เขี่ยไปเรื่อยๆอ่ะ เอาละฮะตอนนี้สี่ไอ้สามลุมต่อสามลุมหนึ่งนะตอนนี้
อืม
เดี๋ยวปัญญาอ่อน เมื่อไหร่มันจะเตะเข้า
เอ้ยแต่ต้องแย่งไกลให้ได้
เอ้ยจะบังอยู่จะบังกู
เอ้ย
เมื่อไหร่กูจะได้บอล
เอ้ยต้องได้เอ้ย
เอ้ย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  เอ้ยกูมีโคตรไวเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ได้
เอ้ยมันผู้หญิงคนเดียวชนะไม่ได้วะ
จริงตะวันอัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเด้อไปเด้อ
เฮ้ย ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยง่ายเกินง่ายเกิน โอ้ง่ายเกินง่ายเกินเฮ้ยเหี้ยเดินหนีเลย
เอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้หนีเหอะ
easy easy เอ้ยเต็งทีป่ะโอ้โหเกินดูดิ